พรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างแมนซิตี้พบกับแมนยูไนเต็ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูก ผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ 2 แพ้ 3 เรือใบสีฟ้าแผ่วปลายพ่ายไบรตันแบบพลิกล็อก 1-2 ในเกมนัดล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติทำให้ผ่าน 3 เกมในลีกด้วยความพ่ายแพ้ไปแล้วถึง 2 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ปีศาจแดงปลดล็อกคว้าชัยนัดแรกหลังเฉือนเบอร์ลี่น้องใหม่ 3-2 ก่อนเบรกทีมชาติทำให้เก็บได้ 4 คะแนนจาก 3 เกมแรกทัศนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เรือใบสีฟ้าดูเหมือนยังไม่ฟื้นอีกทั้งยังมีปัญหาตัวเจ็บเพียบทำให้ตัวเลือกในการแก้เกมจำกัดขณะที่ปีศาจแดงเพิ่งปลดล็อกจากชัยชนะในเกมล่าสุดคลายความกดดันลงไปไม่น้อยอย่างไรก็ดีเกมใหญ่ๆแบบนี้ยูไนเต็ดมักทำได้ดีฟันธงรองแมนยูไนเต็ดเกินไป 2-2